ในปีพศสองหนึ่งเจ็ดสอง อยุธยาเปลี่ยนผ่านสู่ยุคราชวงศ์ใหม่ ชายผู้หนึ่งก้าวขึ้นครองราชย์ เขาคือพระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์ผู้ได้อำนาจจากการชิงบัลลังก์และกลยุทธ์เหนือผู้ใด เรื่องราวของพระองค์เต็มไปด้วยดราม่า การโค่นล้มศัตรูทั้งในและนอกวัง การสร้างวัดวาอารามใหญ่โตเพื่อประกาศอำนาจ และตำนานการใช้พิธีกรรมย้ำความศักดิ์สิทธิ์ของราชบัลลังก์ แต่เบื้องหลังความรุ่งเรืองนั้น ก็ซ่อนรอยเลือดและกลเกมที่ทำให้ผู้คนถามว่า นี่คือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือเพียงผู้แย่งชิงราชบัลลังก์กันแน่ ติดตามเรื่องราวเต็มได้ใน เรื่องเล่าแผ่นดินทอง